วันนี้เราก็จะมาผ่านด่าน Infinite Dragon Ball History Shadow Dragon ครับผมนะปะทะ Shadow Dragon แต่ว่าจะไม่ได้ผ่านกันแบบปกติ เราจะมาผ่านกันแบบมี challenge challenge หนึ่งครับผมนะ มีความท้าทายกันมากขึ้น ผมรู้ว่าใช้ทีมแบบนี้โอ้มันผ่านได้อยู่แล้วที่ผม อันนี้คือผมที่ใช้ผ่านนะครับ ทีมที่ผมใช้ผ่านก็จะมีแบบเออโกจิต้า แล้วก็จะเป็นพวกแบบเออโกคู Full Power แอล อาร์ ทั้งสอง แล้วก็โบรลี่ แล้วก็เบจิโต้ไซยาสี่ครับผม แต่ว่ารอบนี้เราจะมี challenge challenge หนึ่งครับผมนะ นั่นคือการที่เราจะไม่ใช้ตัวละคร แอล อาร์ สี่ ปีครับผม เราจะไปใช้ตัวละครที่เป็นตัว ที ยู อาร์ นะ ตัวร่าง ยู อาร์ ของมันนะผม ก็คือจะเป็นเบจิต้าไซยาสี่ตัวนี้นะฮะ เบจิต้าไซยาสี่เอ้ยอยู่ไหนวะ เฮ้ยอยู่ไหนวะ เบจิต้าไซยาสี่อืดอยู่นี่ครับผม เบจิต้าไซยาสี่แล้วก็ ตัวโกคูไซยาสี่ร่าง ที ยู อาร์ ผม อันนี้ต้องบอกก่อนว่าโกคูตัวนี้มันไม่ติดเอ่อ Shadow Dragon Saga นะผม แต่ว่ามันอยู่ในทีมลิงแดงไม่เป็นไรครับผม อันนี้คือเราจะเอาทีมนี้ผ่านกันให้ดูกันนะผม แล้วก็ mission ที่ต้องทำทั้งหมดนั้นในด่านนี้ก็จะมีผ่านด้วยผ่านใน ยี่สิบห้า turn ใช้ตัวละครที่ติด Shadow Dragon สาม ตัวกับใช้ตัวที่ติด Giant F Power สาม ตัว ซึ่งอันนี้ก็มีครบทุกอย่างครับผมนะ นั่นคือมีโกจิต้าครับผมตัวนี้ มีตัวนี้ มีกับมีตัวนี้ อืมที่ติดอยู่ใน Shadow Dragon Saga ผม แล้วทุกตัวก็เป็นลิงแดงหมดเลย โอเคนะไอ้ติดมีพลังลิงยักษ์หมดเลย ไอ้นี่มันไม่ลิงแดงอยู่ตัวเดียวเพราะฉะนั้นพูดอะไรไม่ได้ <laughs> นะครับเนี่ยคือทีมทั้งหมดที่เราจะลองผ่านกันในวันนี้ เราไม่เอาผ่านนะเราเอาสนุกสนุกขำๆกันครับผม มาจัดไป let's go ครับผม เราจะผ่านได้ไหมผ่านได้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีไม่ผ่านก็ไม่เป็นไร ถือว่าเรามาทำ challenge สนุกสนุกกันนะผม แต่ผมจะพยายามผ่านให้ได้ เราจะ เขาเรียกว่าไง เราจะตั้งใจไปให้ดีที่สุดนะครับผม โอเคมาร่างแรก โอ้โหร่างแรกมาเจออย่างนี้เลยเหรอ อืมงั้นผมหลบก่อนแล้วกัน ใครถือกว่ากัน อู้โกคูปกตินี่ไม่ถือเอาซะเลย โกคูไซยะสี่ปกติไม่เอางั้นไม่เป็นไรครับ ไป โกจิต้าเราไว้ตรงนี้เลยครับ อืม โกจิต้าไว้นี่เลย อืม มาไซยะสี่ตรงนี้ก็ลิงก์กันได้โอเคแล้วอยู่แล้วครับผม มาโกคูสองล้านสี่ครับผม โอ้จัดไปเต็มๆว่าเหมือน Dragon Fist โอ้โห โกคูนี่ถึงกับหมัดมังกรทะลุต่อยทะลุท้องปรับสองล้านสอง สวยๆนะ ก็คือสองล้านสองเหมือนกันครับ เทนทำเทนคามิคามิห้าเอ้ยเท่าไหร่โอ้ยหนึ่งล้านหนึ่งล้านกว่าแล้วก็โกจิต้าต่อ เออเฮ้ยแต่ผมไม่แน่ใจนะ คือข้อเสียของทีมเนี้ยก็คือพลังป้องกันจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ คือตัวละครที่ ใช้แล้วจะบวกพลังป้องกันจะไม่มีนะฮะ ก็คือจะมีแค่โกจิต้ากับเบจิโต้ผมนะที่จะมี skill แบบนั้น แล้วก็โบรลี่สีฟ้า ผ่านด่านแรกไปอย่างสบายๆครับผม คือโบรลี่ตัวนี้เนี่ยมันมีความสามารถในการแบบ เมื่อเราโดนตีเนี่ยมันก็จะถึกขึ้นนะผม แต่พอเราโดน พอเราโดนตีเนี่ยมันก็จะตีได้แรงมากขึ้น อ่านะครับ โดนตีตีได้แรงมากขึ้น เมื่อเราตีเราจะถึกมากขึ้นนะผมนะ นั่นคือ skill ของโบรลี่ครับผม โอเคโบรลี่จัดการไล่โบรลี่จัดการไปเลยครับตรงนี้ สบายสบายครับผมนะ ต้องรีบเลี้ยงไอ้โบรลี่ให้ดีๆนะฮะ ไม่งั้นมันจะเป็นงูเห่ากลับมาทำร้ายเราในตอนหลัง เพราะว่ามันจะเป็นกระสอบทรายให้เรานั่นเองครับผม เพราะตอนหลังนี้จะโดนหนักมากๆ โอ้โห นี่ไงแค่นี้ก็โดนหนักแล้วเนี่ย อ้าโอ้โห เจ็ดหมื่นหก สองล้านแปดโอเคสอกเข้าไปเตะมันเข้าไปอีกเออมายิ้มยิ้มยิ้มเอ้ยเอ้ยบิ๊กแบงเขาไม่เขาไม่เฮ้อ เฮ้อสองล้านสี่ครับสวยๆเลยว่ะโอเค แล้วก็เบจิต้าครับผมนะเบจิต้านี่ผมไม่ค่อยได้ด้วยแหละได้ได้มาหนึ่งเส้นทางแต่โกคูได้มาสองก็เลยจะแรงหน่อยแม่งหลบด้วยอ๋อมันหนี blast ได้โอเคมันหนีพวกคี blast นะครับเป็นตัวนี้โอเคเบจิโต้จัดการครับตรงนี้ โกคูอยู่นี่แล้วกันเพราะโกคูน่าจะแทงได้อะโกคูเก็บไป แล้วก็โกคู full power ตัวนี้อยู่นี่โอเค เบจิโต้อะเบจิโต้จะโดนเท่าไหร่อ่ะฮะโอ้โดนมีหมื่นสี่โอเคมาเบจิโต้สองล้านแล้วผมจับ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 เตะ แล้วก็ Gigantic Spirit Sword ซับมันล้านโอ้โหโกคูครับสองล้านสามโอเคโกคูยิงแรงๆครับ และแต่ยังมีข้อดีอยู่นะนั่นมันดูดไปหมดเลยมันดูดไปหมดเลย ฮึบไป Dragon Fist ต่อยเฮ้อ อืมเท่าไหร่โอ้โหสองล้านหนึ่งแรงๆครับแรงๆเลย แรงๆอีกแรงอีกแรงๆอีกโอเคตรงนี้ไป โอเคตอนนี้น่าจะตายแล้วผมนะตอนนี้น่าจะตายแล้วไปกันได้เรื่อยๆครับตอนนี้ บอกเลยกูจิต้าผมนี่โคตรตอนนี้ยังแรงอยู่ครับผมนะตอนนี้ต้องรีบไถ damage มันต้องรีบถลุงถลุง damage ใส่มันไม่งั้นเดี๋ยวเราจะแพ้เอา ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่เก่งครับเดี๋ยวโกจิต้ามันไม่เก่งเออถลุง damage มันไปเรื่อยๆครับตอนนี้มา turn ที่เท่าไหร่ละ turn ที่โอ้ยรอบนี้ยากแล้ว ใครตีแรงกันโกคูแรงกว่านะครับเพราะฉะนั้นให้โกคูไปยืนแทง โกคูไปยืนแทงได้ดีกว่าเบจิต้าเบจิต้าเราไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะฮะเบจิต้าดู stat ของมันเอ้าทำไมเบจิต้าได้ stat เยอะกว่าวะเดี๋ยวผมกดไปยังกดไปแล้วอีกโอตายหาแล้ว เฮ้ยแต่มันเพิ่ม defense ได้เออดีดีดีมันเพิ่ม defense ได้โอเคถือว่ามันแทงได้อยู่เออมันเพิ่ม defense ได้โอเคเพิ่ม defense หก turn โอเคโกคูถือว่านายทำดีเพิ่ม defense ได้อยู่ครับผมไม่ได้อ่านเมื่อกี้ เบจิต้าเลยจะมีเขาเรียกว่าอะไรมี defense ได้เยอะกว่านะเพราะว่าเบจิต้าไม่มีความสามารถในการเพิ่มพลังโจมตีพลังป้องกันในตอนใช้ท่าไม่ตายได้ผมก็เลยจะเป็นข้อเสียตรงนี้แต่ว่ามันจะสามารถลด def อีกฝ่ายได้ซึ่งด่านหลังๆนี้มันไม่ค่อยมีประโยชน์แล้ว เฮ้ยโดนอะไรโอ้ยโดนไปสามหมื่นไงอ่ะเอ้ยโดนไปอีกสามหมื่นไงโดนไปหกหมื่นเต็มเต็ม โอ้ย ไปเบจิต้ายิงเบจิต้ายิงไม่แรงเท่าไหร่โอ้ยแปดแสน จะได้อยู่ครับปา ปึ๊บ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 โกคูโอ้โกคูอยู่กลางครับผมโกคูต้องอยู่กลาง โบรลี่อยู่นี่แล้วกันผมให้โบรลี่อยู่นี่เลยไปโบรลี่โบรลี่เก็บตรงนี้อ๋อได้ฮิวมาแล้วก็เทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่ผมบอกคือสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับก็คือเราเก็บลูกแก้วที่สีให้ตรงกันแล้วผมมันจะได้ฮิวขึ้นมานิดนึงโอ้โห โอ้โหอย่างชอบเลยโอ้โหอย่างชอบเลย แสนสามกับแสนสี่อย่างชอบเลยถ้าไม่ตายเสร็จตัวปลอยๆอย่างนี้เนี่ยอย่างชอบเลย โหยอย่างชอบเลยแหมโอ้ย โอเคโกคูโอ้โหล้านเก้าเบาเลยอ่ะทีนี้ Dragon Fist ครับผม มัดมังกรเฮ้ยจุ๊บปึ๊บปื้อเออแล้วโกคูยิ่งเลือดน้อยแม่งยิ่งกากด้วยตัวนี้ ยิ่งเลือดน้อยยิ่งเปราะครับตัวนี้นะโกคู full power อะ ข้อเสียมันอยู่ตรงนี้ครับผมโอเคไปบิ๊กแบงครับพี่ เฮ้ยจ้าล้านเจ็ดโอเค แทงได้เนี่ยเห็นไหมแทงได้เออหลบด้วยเป็นไงล่ะโคตรหล่อ โอเคอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วตรงนี้ อยู่ <laughs> ด้วยกันไม่ได้แล้วตรงนี้ อ่ะผมเก็บตรงนี้ไว้ก่อน อ่ะตรงนี้เก็บไป โกคูสีแดงเก็บตรงนี้ไปเลยครับเบจิเบจิโต้ผมว่าเรารอดเบจิโต้ผมว่าเรารอด อยู่แล้วโอ้โหอย่างชอบเลย หลบโอ้โหโกเบจิโต้ทำไม ทำไมทำอย่างนี้กับเรา ทำไมทำอย่างนี้กับเราทำไมนายทำอย่างนี้กับเราไปจัดการมันล้านเจ็ดจับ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 เตะแล้วก็แจ็คติก กาแล็กติกดิไม่ใช่แจ็คติกกาแล็กติกสปิริตซอสโอเคโกจิต้าครับสองล้านเจ็ดอือ อือ ยิงไปครับบับเขาให้เท่าไหร่ยิงไปครับบิ๊กแบงค์แอคแท็กครับบิ๊กแบงค์ครับไปห้าล้านหกโอเคถือว่าไปได้สวยครับตอนนี้เราไปได้เรื่อยๆนะตอนนี้เออยังไม่มีไอ้โอ้โห โอ้โห ตรงนี้นี่ตรงนี้นี่ โอเค โอ้จะไหวปะวะ เราจะเพิ่มพลังป้องกันกันไหม เดี๋ยวก็ได้นี่ละเดี๋ยวก็ได้โดคังโหมดละไม่เป็นไร ได้โดคังโหมดเดี๋ยวเราฮิวเอาตรงนั้นเอาโอ้ยทำไมมันใช้อย่างนี้อีกแล้ว I don't understand ยาโอ้โห เกือบตายโอ้ไม่ตายไม่ตายไม่ตายมันแทงได้มาโบรลี่ครับผมโบรลี่ต้องจัดหนักๆครับตอนนี้โบรลี่ต้องจัดหนักๆนะคะโบรลี่ต้องจัดหนักๆนะคะสองสามสี่ห้าหกโบรลี่ต้องจัดให้หนักๆนะคะ เล่นมันเลยจะโบลี่ลุยเลยบอบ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 เขาให้บอบเขาให้อืออือโบรลี่มาพร้อมกับความแค้นครับเมื่อกี้แกยิงไม่ตายใส่ฉันใช่ไหมเฮ้เฮ้โมโหบีบคอ chokeslam ต่อย Anger Shout ฮึบฮ่าอึชเท่าไหร่เอ้ยสองล้านแปดสวยๆครับสวยๆสวยๆเลยแล้วก็โกไอเบจิต้าไซยาสี่ครับผมยิงไป เท่าไหร่ครับอันนี้น่าจะโดนหนักอยู่อู้หนึ่งล้านสองครับสวยอ่ะแทงได้ครับแล้วก็ฮิลยังไม่ฮิลตอนนี้ โกคูครับผม Dragon Fist มัดมังกรปึ๊บ เท่าไหร่อื้อแปดแสนเจ็ดสวยครับแล้วก็ฮิวกลับมาสวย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 แต่แบบนี้ไม่สวยเลยแต่แบบนี้ไม่สวยเลย ไม่สวยเลยทำไมโกจิต้าทำไมเบจิโต้ยืนอยู่อยู่ด้วยกันแบบนี้เราไม่สวยเลยแบบนี้ไม่สวยเลยไม่สวยเลย โอ้ผมว่าผมโดนหนักแน่เลยว่ะตรงนี้ อย่าใช้ทำไปตายข้างหน้าโดนอะไรอุ้ยโอเคได้อยู่ตรงนี้ไอ้ยาโอ้โหหลบเป็นไงล่ะสายตาเฉียบคมมาฮือสายตาเฉียบคมโอเคสามล้านหนึ่งศอกไปแล้วก็ถีบไปซะเชนรอนทำอะไรจ๊ะยิงไป บิ๊กแบงเขาไม่ทำไม่ฮ่าเท่าไรเอ้ยบุ๊บสองล้านสองสวยๆครับสวยๆแล้วก็เบจิโต้ยิงไม่น่าเข้าเบจิโต้ยิงไม่น่าเข้า เพราะมันแพ้ทางต้องตีคีนั้นเบจิโต้ขอคริ critical ไม่ ไม่คีด้วยไม่คีด้วยโอ้โห โดนเท่าไหร่อื้อโดนเป็นหลอดหนึ่งครับโดนเป็นหลอดหนึ่งแต่ไม่เป็นไรโกจิต้าเรามาสองล้านสามครับผม เฮ้เฮ้ยจับยิงปี๊ดบิ๊กแบงเขาไม่เขาไม่ฮ่า อู้โอเคไปได้เรื่อยๆครับตอนนี้เฮ้ยไม่ใช่สี่ปีก็ผ่านได้เหรอนี่ โอ้แย่แล้วอันนี้ยากแล้วครับ <laughs> อันนี้ยากแล้ว อันนี้ยากแล้ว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 เอาไงดีวะเนี่ยอันนี้ยากแล้ว โบลี่มันแทงได้นะแต่โอ้ต้องเป็นอย่างนี้ว่ะ เอ่อโบลี่จัดการตรงนี้ไป โกคูเดี๋ยวผมไปเก็บไอ้ลูกแก้วสีแดงเพื่อฮิวเนาะเพื่อแบบเปิดเพิ่มล็อตดอกคังไปด้วยอ่ะแค่นี้แหละไปได้อยู่นั่นเนี่ยเอาอีกแล้ว โอ้จะตายไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โบลี่แดงได้อยู่นะโอเคโบลี่มาดีแน่มีหลบด้วยมีหลบด้วยมันหลบเว้ยมันหลบเว้ยไอ้นี่มันหลบเก่งไอ้นี่มันหลบเก่งเบจิต้าครับล้านเจ็ด เบจิต้าล้านเจ็ดต้องเอาให้ได้ว่ะไม่งั้นโอ้โหสองแสนแล้วโดนเขาสี่ก็สองหมื่น โอ้โหโดนโคตรหนักเลยแบบนี้ อะไรเอ้ยเอ้ยเอ้ยสองล้านหนึ่ง ได้อีกรอบหนึ่งว่ะโกคูซัดมันแม่งอยากจะหลบ อยากจะหลบโอ้โหโดนไปทีสองหมื่นโอ้โหโดนไปทีอีกโอ้โหสองหมื่นสี่สองหมื่นสี่โอ้ยเจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนักโอเคทำไงต่อดีเอ่อ full power อยู่นี่แหละครับโอเคมาได้เวลาที่ต้องตีแรงที่สุดไปมาครับ ตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อตื้อดื้อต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 ื้อมา ปิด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 มีเพลงโกจิต้าผมโคตรชอบเลยต้องได้แล้วมา ฮึบไปสองล้านไป Dragon Fist มาครับ ปึ๊บ อืมเท่าไหร่เอ้ยล้านสองโอเคสวยอยู่อุ้ยเราไปหกหมื่นนะแม่ทำไมมันแรงจังวะโอ้ยจะหลบอีกอะไรเนี่ย ทำไมมาหลบกันแบบนี้โอ้โหโกจิต้าผมเปิด Active Skill ฟรีเลยอย่างนี้ฟรีเลยดิโอ้โหฟรีเลยครับตอนนี้เปิดฟรีไปเลยเปิดฟรีไปเลยโกจิต้ากู โกจิต้ากูเปิดฟรีไปแล้วรอบนึงเปิดฟรีไปแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่แขนเลยนี่แขนเลย ปาเก็บอันนี้ไปครับ อ่าเดี๋ยวเบจิต้าอยู่ตรงนี้ไป ส่วนเดอะโบรลี่อยู่ข้างหลังไปครับโอเคอย่างนี้ผมว่า rotation กำลังดีเนาะแต่จริงคนเพิ่มมาป้องกันก่อนไหมอะ คนไหมอะโอเคโกจิต้าเอาหลบเย่หลบสวนเว้ยเมื่อกี้แกกล้าหลบ Active Skill ของโกจิต้ากันเหรอเอาคืนอืมสอกทีแล้วก็ถีบแม่ง มา เดี๋ยวเวลาเอาคืนครับโกจิต้าเมื่อกี้ยังเจ็บอ่ะโอ้โหยังเจ็บ พูดเลยว่ายังเจ็บ โอ้โหเมื่อกี้หลบ Active Skill หน้าตาเฉยเลยเมื่อกี้คือตีแรงที่สุดแล้วด้วยอ่ะโอ้โหแล้วมันหลบหน้าตาเฉยเลยโคตรจะเสียใจโคตรเจ็บโอเคตรงนี้มานั่นหลบเบจิต้าหลบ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 ดิหลบโอ้ โอ้ยมันไม่หลบวะมันไม่หลบทำไมมันไม่หลบทำไมมันไม่หลบ โอ้ย เบจิต้าไม่หลบครับโอ้โหเราทำ challenge ไม่สำเร็จนะเนี่ยอ่ะ ว่าแล้วไม่ต้องโดนตรงนี้เบจิต้าไม่หลบครับตายเลยถ้าเบจิต้าหลบเมื่อกี้ไปต่อได้ด้วยนะเนี่ยโอเคมาเราจะมาต่อกับกาชาโกจิต้าอีกสักครั้งหนึ่งอ่ะผมมีเพชรมาหนึ่งร้อยสิบสามแต่ผมจะเก็บไว้นะเพราะว่าได้ข่าวว่ากาชาเทอร์เลสจะมาแต่จริงๆผมก็ไม่ค่อยอยากจะเปิดกาชาเทอร์เลสเท่าไหร่นะครับ อ่ะอันนี้ผมขอตัดสินใจกันดูอีกทีนึงก่อนนะคือผมไม่รู้ว่าหลายๆคนอยากเห็นผมเปิดกาชา โบรไอเทอร์เลสป่ะผมผมรู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มอ่ะไม่ค่อยอยากเปิดกาชาเทอร์เลสเท่าไหร่นะเอาจริง ผมอยากแค่แบบเขาเรียกว่าไงอ่ะผมอยากแค่ เปิดรอเปิดหกปีครับผมนะผมไม่ค่อยอยากจะเปิดไอตัวเทอร์เลสเท่าไหร่นะเอาจริงผมขอข้ามเทอร์เลสแล้วกันนะผมบอกกันตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันว่าผมจะไม่เปิดเทอร์เลสครับผมมันมันกากเกินมันไม่ได้มันไม่กากหรอกแต่คือผมไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นอยากได้หกปีมากกว่าจะขอ save เพชรไว้นี่แหละครับ save ไว้สักห้าสิบ เรายังไม่เล่นโอเคผมเรามีสูตรใหม่อยู่นะสูตรนี้ก็คือต้อง ทำไงดี ไปที่หน้านี้ครับผม เราจะมาร้องเพลงประจำตัวของมันกันครับผมนะ <laughs> หลายคนคนรำคาญแล้วพี่มึงร้องหลายรอบแล้วมาเราจะพร้อมกันครับร้องกันหนึ่งสองสามเดี๋ยวไปนี่ก่อนไปนี่ก่อนมาเราครับนับพร้อมกันครับหนึ่งสองสาม มันร้องไงวะ <laughs> เอ่อตื้อดื้อตื้อตื้อดื้อตื้อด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 ื้อตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อตื้อดื้อดื้อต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 ื้อ ตื้อดื้อดื้อมาเดี๋ยวเราจะมาร้องเพลงตอนที่มันเปิดด้วยมาเราจะเปิดด้วยครับมาสิบอ่าห้าสิบ Dragon Stone นะผมมา ตึ๊บมาตื้อดื้อตื้อตื้อดื้อตื้อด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 ื้อไม่เกลือได้ไหมตื้อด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 ื้อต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 ื้อ ดื้อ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 อย่าไม่อย่าเกลือไปยืนโกจิต้าโอ้มาแล้วตัวเกลือตัวแรกของเราโอ้ยเอ้ยปิกโลเอ้ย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 นับปะเอ้ย โอ้โอเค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  สวยวันนั้นไม่ได้โกจิต้าแต่ได้โนวาเชนรอนตัวใหม่วู้โอเคถือว่าไม่เกลือถือว่าไม่เกลือโอเคตอนนี้ได้มาตัวใหม่ครับผมนะโอเคถือว่าเราเปิดมาไม่เกลือผมได้ตัวขอตัวละครครบตู้เรียบร้อยนะครับ โอเคนั่นก็ ขอจบคลิปขอจบคลิปการมา challenge ด่านของเอ่อโกคู เออเราขอจบกับคลิปแต่เพียงนี้ครับผมนะสำหรับการมาผ่านด่าน Infinite Dragon History แบบ Challenge ครับผมนะ ก็คือผ่านโดยไม่ใช้โกคูไซยาสี่ LR สี่ ปีกับเบจิต้า LR สี่ ปีเนาะก็ผลก็คือไม่สำเร็จครับผมนะมันค่อนข้างจะยากแล้วเบจิต้าไม่ไม่หลบครับผมนะ รับเท้าเต็มเต็มโอ้โหเหมือนเอาเหมือนเอาเท้ามาประทับหน้าผมเต็มแบบพัวเลย โอ้ยเจ็บจริงๆครับผมนะ ก็คราวหน้าเราจะมาดูดีกว่าว่าผมจะสามารถทำ challenge อะไรได้อีกบ้างนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันในคลิปหน้าแล้วกันเนาะ โอเค ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจผมทำคลิป Dokkan Battle ดีต่อไปด้วยหรือเกมอื่นด้วยนะครับ โอเค ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยอย่าลืมไปกดไลค์เพจด้วยล่ะ
世界で一つだけ。
サンガソードラゴンボール、世界で一等愉快な奇跡。この世はでっかい。